อาณาจักรฮาร์โมนีจุดศูนย์รวมและการดำรงอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์ เหล่าภูตมิกมี่ เผ่าเซฟจากเซฟไฮ เผ่าอวิซี่จากอวิซี่วูด เผ่าอาร์คตันจากอาร์คตันวาเล่ และเพกัสจากเพสกาสปริง ซึ่งทุกๆคนจะได้รับการดูแลและปกป้องจากเหล่าเดมิกอดผู้ที่ได้รับพลังความสามารถจากจักรราศีเพื่อไว้ใช้ต่อกรกับเหล่าภัยร้ายที่เรียกกันว่านอยส์ เหล่าผู้กล้าที่ถูกเลือกจะใช้พลังของเขาต่อสู้กับผู้ที่ทำลายความสงบสุขในช่วงระยะเวลา 3 ปี ก่อนที่พวกเขาจะจากโลกนี้ไปแม้ผู้ใหญ่หลายๆคนจะบอกกับลูกหลานของพวกเขาว่าเหล่าเดมิกอดนั้นได้กลายไปเป็นดวงดาวอยู่บนฟากฟ้า แต่นั่นก็ไม่สามารถบิดเบือนความจริงได้ว่าการที่เหล่าเดมิกอดได้รับพลังมานั้นจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของพวกเขาเอง นอกจากสิ่งชดเชยแด่ครอบครัวของพวกเขาของขวัญที่เยี่ยมยอดที่สุดที่เหล่าเดมิกอดนั้นได้มอบให้กับทุกคน นั่นก็คือความปรองดองสามัคคีและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แม้จะรู้แบบนั้นแต่เราก็ยังไม่อาจจะหลีกหนีความกลัวที่ว่าวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนที่ถูกเลือกและมอบหมายหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นี้ให้กับเรา สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พวกเรา Press Start ได้สรุปเรื่องราวของเกม Astria Ascending มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน โดยเพื่อให้คลิปนำเสนอเรื่องราวได้กระชับและต่อเนื่องเนี่ยทางพวกเราเลยมีการตัดฉากการต่อสู้ไปบ้าง และก็รายละเอียดอย่าง side quest หรือ skill ต่างๆของตัวละครเราอาจจะไม่ได้นำมาพูดให้ฟังกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะเข้ามาอ่านและตอบคำถามทุกคนเลย ก่อนจะเข้าสู่เนื้อเรื่องของ Astria Ascending ครับ ฝากคุณผู้ชมทุกคนกด Subscribe ติดตามพวกเรา Press Start กันด้วยนะครับ หลังจากบทนำของตัวเกมเราจะได้ทำความรู้จักกับทีม Demigod ลำดับที่ 333 ทั้ง 8 คนครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอูรานมิลเลอร์กัปตันของทีมที่มีจุดเด่นในการปกป้องพวกพ้องและการวิเคราะห์ศัตรู อารัสเซียมาวาโด สาวใหญ่นักเวทอัญเชิญผู้เป็นเลิศด้านเวทมนต์ แดกมาอูดาส นักเวทผู้เงียบขรึมกับการโจมตีที่เป็นวงกว้างจากเวทมนต์ธาตุของเขา เครสซีเซล นักดาบผู้สุภาพอ่อนโยนที่สามารถใช้การโจมตีได้ทั้งกายภาพและดาบเวทมนต์ อเล็กซ์ เลโอแกน นักรบผู้มีการโจมตีและทำให้เป้าหมายติดสถานะผิดปกติต่างๆ โดยเขามีความอิจฉาต่ออูรานที่ได้รับตำแหน่งกัปตันของกลุ่มเดมิกอด อาปาโจ มาวาโด สามีของอารัสเซีย โจรผู้มีความสามารถหลากหลายทั้งนอกและในการต่อสู้
もう3 年前の僕とは違いますよ。
อีกทั้งยังชอบเย้าแหย่จนสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนร่วมทีมบางคนอีกด้วยนะฮะ
アルパジョにからかわれたくらいでは
เอโก้ไลฟ์ลิโนฮีลเลอร์ผู้ใช้เวทแห่งแสง
泣いたりもしません。
ด้วยความที่อายุน้อยที่สุดในทีมทำให้เหล่าเดมิก็อดมองและปฏิบัติตัวต่อเขาเหมือนเขาเป็นเด็ก ทำให้เกิดมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
また一人の時間？最近増えてない？
เคดินเอ็กนิเซ่ อาวิซี่ช่างพูดผู้รักความอิสระ
良くないと思うな。
เป็นนักสำรวจผู้มีความสามารถในการค้นหาสมบัติ และการโจมตีจากเวทมนต์สายความมืด
ノイズ。ノイズ。果樹園にノイズ出現だね。
โดยขณะที่เดมิก็อดกำลังพูดคุยกันพวกมิกมี่ก็เข้ามาแจ้งข่าวถึงการปรากฏตัวของนอยส์ในสวนผลไม้ของเมือง
了解。伝令お疲れ様。第333期デミゴット、
เหล่าเดมิก็อดจึงได้มุ่งหน้าไปเพื่อกำจัดความไม่สงบสุขที่เกิดขึ้น
果樹園へ出撃。現地で集合しよう。
ノイズ。
เมื่อเราเดินทางมาถึงยังสวนผลไม้ภารกิจของเราก็คือการกำจัดนอยส์เพื่อให้เหล่ามิกมี่กลับมาทำงานกันได้ตามเดิมครับ
ミグミ、ノイズはどこ？あっち。あっち。
โดยจุดประสงค์หลักของการต่อสู้ก็คือตัวเกมจะให้เราได้เรียนรู้คำสั่งการต่อสู้และทดสอบ
了解。ここで待ってて。
skill ต่างๆของตัวละครนะฮะ
いたぜ。
やっちゃおう。さあ行くよ。
หลังจากที่เรากำจัดนอยส์ทั้งหมดลงได้ พวกเหล่ามิกมี่ก็เข้ามาแจ้งข่าวกับเราอีกครั้งครับว่ามีนอยส์ปรากฏตัวขึ้นที่เมืองเพกาสปริงที่เป็นที่อยู่ของเผ่าเพสกาเพื่อนๆของเอ็กโก แต่ด้วยความผิดปกติอเล็กซ์จึงได้ถามกับเหล่ามิมี่อีกทีว่าได้ยินข่าวมาถูกต้องหรือเปล่าครับ เพราะว่าตามสถานการณ์ปกติแล้วไม่เคยมีใครพบเจอนอยส์ในเขตเมืองมาก่อน แต่เมื่อมิกมี่ยืนยันครับว่าข้อมูลถูกต้องเหล่าเดมิก็อดจึงได้ขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางไปยังเพกาสปริงเพื่อสืบสวนเรื่องราวต่อไปครับ
とにかくペスカスプリングへ行きもう安心だ。
หลังจากเดมิก็อดเดินทางมาถึงเปกาสปริงครับ
ノイズが出たと聞いたの。
ชาวเมืองได้ให้ข้อมูลว่าพบเห็นนอยส์อยู่ใจกลางเมือง
どこ？この目で見たわけじゃないが、街の中心あたりに出現したらしい。
เมื่อรู้ที่อยู่ของนอยส์แล้วเอ็กโก้ก็ไม่รอช้าครับ รีบวิ่งไปหวังกำจัดนอยส์ฮะ
エコ、止まって。
แต่อูรานได้ห้ามเอ็กโก้ไว้ครับ
気持ちはわかるけど、
เนื่องจากนอยส์ที่สามารถเข้ามาในเมืองได้นั้นเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติ
街の中にノイズが入り込むなんて異常事態だから、
ดังนั้นทีมเดมิก็อดควรจะปฏิบัติการให้รอบคอบนะครับ
慎重に行こう。急いでください。
しの番じゃ。
นอยส์ในเมืองที่เราจะได้ต่อสู้นั้นยังไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะครับ แต่ก็แอบมีการสร้างความรำคาญให้เราได้บ้างครับ อย่างการโจมตีที่ทำให้เราติดพิษ หรือการใช้ความสามารถในการเรียกพวกของตัวเองมาเพิ่มนะฮะ
どうだ？それ！
行け。わしの番じゃ。大勝利。
向こうにいるみたい。うん。
หลังจากกำจัดนอยส์ในเมืองได้ก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่ดันเจียนนะครับ
調和の実の配達、
พวกทีม Demigod ได้เห็นอูรานคุยกับพวกมิกมี่อย่างสนิทสนมครับ
ご苦労様。
แดกมาจึงได้ถามกับอูรานว่ามันเป็นมายังไงครับ อูรานจึงได้อธิบายว่าครอบครัวของเธอทำธุรกิจขนส่ง
話さなかったかな。私の家はミグミー使いなの。
โดยมีพี่ชายของเธอบริหารงานแทนคุณแม่ที่เสียไปครับ
母が亡くなって今は兄が経営している。
แต่เมื่อแดกมากำลังจะพูดต่อเคดินก็ได้เข้ามาขัดจังหวะเอาไว้ฮะ แล้วบอกให้รีบกลับไปทำงานต่อ
ミグミーなんてどうでもいいから
และอย่าไปเสียเวลากับพวกมิกมี่
さっさと仕事をしよう。
แดกมาที่โดนขัดคอครับจึงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่จึงต่อว่าเคดินไปว่าให้ไปยุ่งเรื่องของตัวเองเถอะ
だよね。
แต่เคดินก็ได้บอกกับแดกมาไปว่าเราอย่ามาหาเรื่องกันเลยครับ
仲良くしようよ。あと3 ヶ月でみんな死んじゃうんだから。
เพราะว่าพวกเรานั้นมีเวลาเหลืออยู่แค่ 3 เดือนเท่านั้นเอง
ダグマ、私が悪かった。
ก่อนที่พวกเรา Demigod จะตาย
さあ行こう。
สุดท้ายอูรานก็ได้เข้ามาเกลี้ยกล่อมแดกมาและนำทีม Demigod ลงไปยังท่อระบายน้ำของเมืองเปกาสปริงเพื่อไปกำจัดนอยส์ต้นเหตุของความวุ่นวายนี้ต่อไปครับ ภายใน dungeon ของเปกาสปริงเราจะได้พลังจากแหวนโซดิแอคเพื่อไว้ใช้เปิดการทำงานของสวิตช์ที่เป็นกลไกต่างๆของ dungeon นี้ด้วยนะครับ และพลังนี้ยังมีประโยชน์เอาไว้หยุดการเคลื่อนไหวของนอยส์เพื่อให้เรากระโดดข้ามเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้หรือวางแผนในการต่อสู้ได้นั่นเองครับ เมื่อสำรวจภายใน dungeon ก่อนที่เราจะได้เข้าไปสู่ส่วนที่ลึกที่สุดของ dungeon นี้เราจะพบกับปริศนาที่เราจะต้องแก้เพื่อเปิดประตูนะฮะ โดยการที่ใช้พลังของแหวนโซดิแอคเพื่อเปิดกลไกสวิตช์ให้ลำดับตรงกับคำใบ้ที่เราจะได้จากแท่นหินหน้าประตูนั่นเองครับ
思ったよりペスカ臭くはないな。
みんな昭和の実を食べてますからね。
見ろ、来るぞ。
ทีม Demigod เดินทางต่อเข้ามายังส่วนลึกที่สุดของ dungeon ครับ อเล็กก็ส่งสัญญาณเตือนถึงอันตรายฮะ เหล่า Demigod ก็ตกใจต่อขนาดของ Noise ตัวนี้ โดยอลาสเซียได้ให้ข้อมูลว่า Noise ตัวนี้น่าจะต้องเป็น Grand Noise แน่ๆ เมื่อทุกคนกลับมามีสมาธิก็ตั้งท่าเตรียมพร้อมต่อสู้ทันทีนะครับ โดย Grand Noise ตัวนี้ที่เราจะได้ต่อสู้ด้วยมีชื่อว่า Octo Fairy นะครับ
わしの番じゃ。
เขาจะมีการโจมตีที่ทำให้เราติดสถานะพิษทั้งหมด 3 turn
もうい。
การโจมตีธาตุน้ำ แต่กลยุทธ์ในการใช้ต่อสู้ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปครับ หากเราให้แดกมาและเครสเรียนรู้ท่าการโจมตีธาตุสายฟ้ามาด้วย จะทำให้การต่อสู้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ Octo Fairy จะมีทั้งหมด 2 ร่างนะครับ เมื่อเราปราบร่างแรกได้แล้วร่างจริงของเธอก็จะปรากฏตัวขึ้น ซึ่งจะมีการโจมตีเพิ่มเข้ามาฮะที่ส่งผลให้เราติดสถานะ stun ในส่วนของสถานะผิดปกติต่างๆพวกนี้เราไม่ต้องกลัวนะครับ เราสามารถใช้ skill ของ Echo หรือว่าจะใช้ item ก็สามารถแก้ไขพวกสถานะผิดปกติพวกนี้ได้ไม่ยากนะครับ
どうだ。
お待たせ。それ。
よし。
お待たせ。いや。はい。
落ちろ。
お待たせ。それ。たっ。
さすがデミゴット。エコ、大活躍じゃないか。
そりゃあ地元だからね。張り切っちゃいますよ。
残りの任期もこの調子でね。あなたはペスカ族の誇りよ。
ありがとう。頑張ります。
エコ。
หลังจากจัดการกับ Octo Fairy ได้เหล่า Demigod ก็จะได้รับคำชมเชยและคำขอบคุณจากผู้คนในเปกาสปริงอย่างมากมายนะครับ โดยเฉพาะเอ็กโก้คนจากเผ่าเปสกาครับที่เป็นดั่งความภาคภูมิใจของพวกเขานะฮะแต่อูรานครับก็รับรู้ได้ถึงความไม่สบายใจของเอ็กโก้จึงได้สอบถามเอ็กโก้ครับ
話があるので
เอ็กโก้จึงได้บอกกับทุกคนว่าเขามีเรื่องที่อยากจะปรึกษากับทุกคน
一度ドレッシングルームに帰りましょう。
เมื่อได้ยินดังนั้นทุกคนจึงเดินทางกลับไปยังห้องประชุมเพื่อหารือถึงเหตุการณ์ผิดปกติในครั้งนี้ต่อไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของเกม Astria Ascending ที่พวกเรา Press Start นำเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับคิดเห็นยังไงกับเกมเกมนี้กันบ้างก่อนจากกันไปครับรบกวนทุกคนกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปของเนื้อเรื่องของเกมเกมนี้ครับ Astria Ascending ครับ